สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เทคโนนะคะ วันนี้เรามางานเกษตรค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เรามาเกือบวันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมงานเกษตรว่ามีอะไรบ้างของกิน ต้นไม้ของชำร่วยเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตรงนี้ก็มีพระเครื่องด้วยนะคะ เพื่อนๆดูต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ไซส์ใหญ่เลยนะคะ โอ้คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ baby สนชาติ มะฮอกกานี มะฮอกกานี โอ้ยกันกราวกันกราว นี่ค่ะ ต้นไม้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ กันกราวมะพร้าวก็มีนะคะ ลำซำซิลโอ๊กเยอะแยะเลยค่ะ นี่เจ้าของนะคะ
ค่ะ <chuckles>
นี่ค่ะเพื่อนๆสนใจก็มีเบอร์โทรนะคะเนี่ย ไซส์ใหญ่อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ 3,500 ค่ะ ค่ะ
3,500เอาไปเป็นเลยนะเนี่ย
ได้เลยค่ะ เป็นได้ร่มเลย
มีเกาลัดเกาลัดก็ปลูกที่บ้านนะ แต่ต้นยังน้อยอยู่เลย
ค่ะ อันนี้ออกลูกแล้ว
เกาลัดนี่ไซส์เท่าไหร่คะ
2,500
2,500รวมส่งไหม
ค่ะ
รวมส่งแล้วใช่ไหม นี่ออกดอกแล้วนะ
ได้ มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วด้วยนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนอื่นกันนะคะ
หนึ่งค่ะ
2 แถม 1
ใช่
พรุ่งนี้จะกลับแล้วไม่ลดเหรอ
ค่ะ ลดค่ะ
ลดใช่ไหม
4 ต้น 200ไงลดแล้ว
ไซส์ใหญ่มากเลย แต่ไอซื้อที่สุรินทร์นะ
ค่ะ
สูงเท่านี้50นี่ไซส์ใหญ่อยู่ต้นใหญ่อยู่
จ้ะ
2 แถม 1
จ้ะ
ไม่ลดอีกเหรอ
<laughs>
50ไม่ได้เหรอ
50 50นั่นแหละค่ะถ้าซื้อเยอะลดให้
ถ้าซื้อเยอะลดให้
ค่ะลดให้50นี่แหละ
ให้ราคา50
ค่ะ
จริงนะ
จริง จริงจริง
<laughs> ไม่โกหกนะ
จ้า
แถมให้ด้วยใช่ไหม
แถมด้วยถ้าซื้อเยอะ
อุ้ยอันนั้น25ไง
ค่ะค่ะ25
อันนี้ 50
อันนี้ค่ะอันนี้60
นี่60อันนี้ 50
จ้ะ จ้ะ เอาเท่าไหร่ได้จะแยกไว้ให้เลือกไว้ให้เลย
โอ้ยอยากได้อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาจะมาเอาไปหมด
เออ
เดี๋ยวเขาจะมาเอาไปหมด
เพราะว่าเขา
เพราะว่าที่บ้านปลูกใบใหญ่มาก
บ่
ปลูกแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้นกระท่อมค่ะ ต้นละ50 บาทค่ะ ไซส์ เมตร 30เลยนะคะ สูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ซื้อ2ต้นแถม1ต้นนะคะ แต่วันนี้แม่ค้าใจดีค่ะลดให้ค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> รีบมานะคะ รีบมานะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวมาเอา
ค่ะค่ะ
หนูจอดรถไว้นู่นน่ะ
ไปส่งได้ค่ะ
ไปส่งได้ใช่ไหม
ค่ะไปส่งได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นี่ค่ะไซส์เล็กก็ต้นละ25 บาทนะคะ
เดียวอ่ะ ขายดีไหมวันนี้
Good afternoon, good evening. How are you?
หาอยู่
Fine. Why? นี่ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียโอนะคะ ที่งานเกษตรนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
อืมครับ
วันนี้เฮียโอมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ฮะ
วันนี้เฮียโอมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
วันนี้ เฮียโอมีผลิตภัณฑ์หลากหลายจ้ะ ก็คือวันนี้ออกในนามกลุ่ม
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
เกษตร แนวใหม่เกษตรเทนมีแนวใหม่วิถีสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
มีจ้ะ อ๋อวายเลยจ้ะ
ไวน์ไหนอร่อยที่สุด
จริงๆแล้วขึ้นชื่อของโรงบ่มนี้ก็คือตะเปียงจู ตะเปียงจูคุณแม่รู้จักไหม
ได้ยินบ่อย
What is เปียงจู
ตะเปี ยงจู
What is
องุ่นป่ามันเป็นผลไม้พื้นบ้านเราอ่ะ
มีน่ะไอ องุ่นป่า
ตะเปียงจูอ๋อ
ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกผักอีโกย
อ๋อ ผักอีโกย
ต้นอีโกยลูกอีโกย
ลูกอีโกย
อีโกยค่ะ
จะเอามาจากไหนอะลูกอีโกย
อันนี้เป็นเหมือนองุ่นป่าจ้ะเนี่ยองุ่นป่า
อ๋อรสชาติจะคล้ายๆ
รสชาติก็มันก็จะคล้ายๆองุ่นนี่แหละแต่ว่ามัน
อ่าฮะ
เหมือนกับของป่ามันรสชาติมันก็จะเด็ดกว่านะ
อ๋อ
มันครับผม
วันนี้มาในนามกลุ่มใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่มาในนามกลุ่มก็ผลิตภัณฑ์ฮีโอก็มีไวน์มีมัลเบอรี่ 100% เนี่ยใกล้ๆมีรูปใช่
ค่ะมัลเบอรี่ของเฮียโออร่อยมากมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ
แล้วก็มีกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะฮะแล้วก็มีหม่อนแบบ
กระชายน้ำผึ้งมะนาว
40% มีน้ำเสาวรสอัญชันมะพร้าวอ่อน
โอ้อัญชันมะพร้าวอ่อน
เนี่ย
ยังไม่ได้ชิมอัญชันมะพร้าวอ่อนต้องชิมต้องชิม
อ๋อเหรอยังไม่ได้ชิมเหรอ ต้องชิมเดี๋ยวเปิดให้ชิมเลยดีกว่าเดี๋ยว
ชิมทันทีชิมทันทีค่ะ นี่ค่ะ
<laughs> มีเวลาชิมมาชิมสะดวกไหม
นี่ค่ะชิมค่ะชิม
ไม่เป็นไรให้ชิมให้ชิม
ไม่ ค่ะไม่ค่ะ
<laughs> ให้ชิมให้ชิมครับ เป็นไงรสชาติเป็นไงมีเจ้าเดียวในสุรินทร์ฮะอีโอเจ้าทำเจ้าเดียวในสุรินทร์ครับ
อร่อยมากเลย จะได้กลิ่นอัญชันแล้วก็ได้กลิ่นมะพร้าวอ่อนแบบ
ครับ
original เลย
ใช่ครับเฮียโอทำ
อร่อยอร่อย
สดวันต่อวันนะ
อันนี้อร่อยหวาน
ครับ แล้วก็
มี มี
นอกจากมีของเฮียโอแล้วก็จะมีของกลุ่มนะฮะมีกล้วยฉาบมีอันนี้เป็นของคนสุรินทร์เรานะฮะกายศาสตร์นะฮะ
ค่ะ อือฮะ กระยาสารท
จ้าแล้วก็มีน้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริกนี่ค่ะ
หลากหลายนะฮะของชุมชนเรามีน้ำพริกมีแกบ๊อบ
มีแกบ๊อบไหมเท่าไหร่คะ
มีกุ้ยช่ายทอดไม้60จ้ะ
เอาสองไม้ค่ะ
เอาสองไม้อ๋อ
เอาเลือกเลยค่ะอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เหมารถไหมคะ
<laughs>
<laughs> เอาสองไม้ค่ะฝากคุณแม่ค่ะ
โอเคจ้า
อุ๊ย ขอบคุณมากเลย
วันก่อนไอ้ ช้างหมอบไอ้รู้จักไหม
ช้างหมอก
ช้างหมอบเขามาจากตำบลรามอ่ะเขามาซื้อกระเจียวซื้อหม่อน
ค่ะ
กระเจียวหลายหลายร้อยต้นอยู่
ขอบคุณค่ะ
ซื้อหม่อนชื่ออะไรสุทัศน์
ค่ะ
ก็บอกรู้จักคุณ
อ๋อ
PARADEE ด้วย
จริงนะ
ใช่บอก คุณ PARADEE เก่งมากขยัน สุดยอดเลย
อร่อยมากเฮีย
ครับครับขอบคุณมากครับ
อร่อยมากเลยนี่ค่ะน้ำอัญชันมะพร้าวอ่อน
มีเจ้าเดียวในสุรินทร์นะฮะ
มีเจ้าเดียวในสุรินทร์
ครับผม
เฮียจะต้องผลิตส่งเซเว่นแล้วเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
<laughs> เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายนะมีไข่สดทุกวันครับแล้วก็มีผักสลัด
นี่ มีข้าวหอมด้วย
มีข้าวหอมนิลอันนี้เป็น
หอมนิล
ใช่ครับแล้วก็มีอีออ
ปีออมด้วยนี่
มนะครับ เนี่ย
จากโซนเฮียใช่ไหม
ไม่ใช่ของสมาชิกจ้ะของสมาชิก
อ๋อของสมาชิก
แล้วก็มีต้นหม่อนก็มีนะฮะ
นี่มีต้นหม่อนด้วย
มีหลากหลายนะครับ
นี่ค่ะไม้ดอกไม้ประดับ
ไข่เป็ดเชิญ
มีผักสลัดด้วย
ใช่มีผักสลัดจ้ะอันนี้ปลูกเองนะฮะ
ปลูกเองเหรอคะ
เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำเลย
อ๋อ
อนุแนะนำหน่อย ผักสลัด
อันนี้เป็นอินทรีย์ 100% ใช่ไหมคะ
อินทรีย์ 100% จ้ะ ปลูกไอ
นี่ค่ะ
ประมาณอะไรนะเหมือนไฮโดรโปนิกเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ปลูกแบบไฮโดรโปนิกค่ะ
ฟาร์มอยู่ที่ไหนคะ
ฟาร์มอยู่ที่หมู่2ตำบลเทนมีค่ะ บ้านเกลียดค่ะ อันนี้เป็นข
อ๋อ
ของสมาชิก
องหนึ่งในสมาชิก
สมาฟาร์มใหญ่ไหมคะเดี๋ยว
ครับ
ใหญ่ค่ะที่
ใหญ่เหมือนกัน
วันหลังขอไปถ่าย YouTube ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ยินดีเลยยินดีเลย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณ
เพราะว่าที่นี่ก็จะปลูกผักด้วยแล้วก็เลี้ยงเป็ดไข่ด้วยแล้ววันนี้ก็มีไข่เป็ดใช่ค่ะ
อ๋อ เห็นอยู่ค่ะ อะไรคะ
ของน้องอู้ก็เป็นฟาร์มวัว
เป็นฟาร์มวัวเหรอคะ
แล้วก็ปลูกผักเยอะแยะเลย
อ๋อ วันนี้เห็นเขาประกวดวัวนี่วัวสวยงาม
ใช่ใช่
ค่ะแต่ไม่ได้เลี้ยงเป็นแนวสวยงามค่ะก็เป็นเลี้ยงแบบแนวโคเนื้อค่ะ
อ๋อ ค่ะโคเนื้อใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลย thank you เนี่ยค่ะน่ารักมากเลยนะคะฝากด้วยนะคะนี่ค่ะเกษตรเทนมีแนวใหม่
ขอบคุณมากครับ ครับเหลือพรุ่งนี้อีกวันนะครับเหลือพรุ่งนี้อีกวัน
วิถีสุรินทร์ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ครับผม อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องยังมีเวลาอีกพรุ่งนี้อีกวันเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะวันสุดท้ายงานเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่ของหลายๆอย่างก็จะมีการลดราคา
ค่ะ โอ้จริงเหรอคะ
เนาะ เตรียมรถมาเลยฮะเตรียมรถมาขนต้นไม้มีหลากหลายนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
พรุ่งนี้ค่ะอีกวันหนึ่ง
ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเพราะว่ามาช่วยจับจ่ายใช้สอยหลังจากโควิด
ค่ะ
มาช่วยกันใช้ตังค์นะครับ
คนเยอะมากเลยนะคะ
คนเยอะครับดีครับมันเยอะเยอะมากครับปีนี้
ขอบคุณเฮียโอมากเลยค่ะ
มันอาจจะอั้นจากโควิดเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณ PARADEE FARM มากเลยแล้วเป็นไงรีสอร์ทตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เนี่ย ขอบคุณค่ะ ค่ะโอเคค่ะโอเคเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะ
โอเค อยากไปเที่ยวเดี๋ยวว่างๆหาเวลาไปนะครับ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ครับ โอเค
นี่ค่ะเฮียโอให้ชิมขนุนนะพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ขนุนอ่ะ พันธุ์อะไรเนี่ย
พันธุ์อะไร
เป็นของสมาชิกแดงสุริยา
มันกลายพันธุ์
แดงสุริยากลายพันธุ์แต่เนื้อมันหนามาก
อร่อยจ้ะ
มันไม่สี
เฮี
แบบแดงเหมือน
ยชิมแล้วแบบหยุดไม่ได้เลย
หวานมาก
อร่อยมาก
เมล็ดมันอยู่ไหน
<laughs>
เอาไปเพาะเอาไปเพาะ
เอาไหม
เอาไหมคะ
ไม่เอาใส่ถุงให้ด้วย อันนี้เจ้าของ
เนื้อหนามาก
ค่ะเนื้อหนาและหวานอร่อยด้วยค่ะ
พาราดีฟาร์ม มีรีสอร์ทมีดูป่า
พาราดีฟาร์มค่ะ
ปีที่แล้วเขาช่วยเชียร์ ขายพันธุ์กระเจียว
ค่ะ
ค่ะ
ได้เยอะมาก
<laughs> ดีมากเลยก่อน
ค่ะ
ขายดีมาก
เฮียกำลังจะไปขยายที่บ้านพระเกียรติ
ต้องรออีก2 ปีเนาะ
จ้ะ อันนี้มาคนเดียวเลยจ้ะ
อุ้ย
ให้ดู
มาคนเดียวค่ะ
นี่แพ็คหนึ่ง15 บาทเยอะแยะเลยค่ะ
เอาด้วยค่ะ <laughs> เอาด้วยค่ะ
เอาด้วยใช่ไหม ได้
กี่บาทนะ
15 บาท
15 บาท
15
แล้วลูกใหญ่นะคะ
อร่อยเนื้อหนาลูกใหญ่ดูลูกสิโอ้โหแล้วขายประชดนะคะ15 บาทค่ะ
ขายแบบชดเลย
<laughs> นี่ค่ะ
เป็น
เพื่อนๆมาอุดหนุนได้เลย
ใช่ครับของวิเศษวิสาหกิจเทนมี
ค่ะ
ที่เราขายถูกเนื่องจากว่าของเรา
ของเราเอง
เป็นผู้ผลิตของเราเองนี่มันได้เปรียบตรง